นี่ เธอนั่งเถอะ คอยสั่งฉัน ให้ฉันทำ
ที่รัก
หืม
พรุ่งนี้ฉันจะไปแล้วนะ
อืม
ลู่เฉิน
หืม มีอะไรจะพูดเหรอ มีเรื่องอยากทำเหรอ ถ้าไม่มีเรื่องอะไร นอนสักเดี๋ยวเถอะ กว่าฉันจะเสร็จก็ดึกแล้ว
นายรู้จักคำว่าดึกด้วยเหรอ
อืม
ลู่เฉิน ให้หนุ่มม่ายสาวโสดนอนห้องเดียวกันเหรอ
มีโซฟา
แบบเดียวนะ
ชินมิงอีเป็นสุภาพบุรุษ ต่อให้เธอให้เขายืนทั้งคืน เขาก็ไม่ทำอะไรหรอก วางใจเถอะ
ไม่ได้สงสัยเขาหรอก แค่กลัวผู้กองเฉินจะยืนทั้งคืนจริงๆอะ เหนื่อยแย่ <laughs> หลับหรือยัง ไม่กวนนายแล้ว นอนเถอะ
พรุ่งนี้เธอก็ไปแล้ว นอนไม่หลับ
ไม่อยากไปเลยใครอะเช้าขนาดเนี้ย
ไม่รู้สิ ฉันไปดูเอง
ฮ่าพักพวกสะดวกไหม
สะดวกอะไร
สะดวกให้ฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมพี่สะใภ้ตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ นายเข้ามาแต่เช้าตรู่อย่างน้อยก็ต้องบอกหน่อยสิว่าทำไม
เฮ้ยล้างหน้าแปรงฟันนะสิให้ฉันเข้าไปล้างหน้าหน่อยนะแล้วค่อยอธิบายให้ฟัง
ให้เขาเข้ามาก่อนเถอะนะ
นี่ดูพี่สะใภ้สิใจกว้างแค่ไหน ฉันใช้อันนี้นะ
ใช้เธอ กูเสียเอาของตัวเองมา เมื่อกี้ฉันนึกว่านายล้อเล่นซะอีก คิดไม่ถึงว่าจะมาล้างหน้าแปรงฟันจริงๆ ชิมิงวี นายคิดว่าห้องฉันเป็นหอรวมเหรอ ฮะ คิดจะมาก็มา
จะให้ฉันลงไปยืมซิงค์ข้างล่างเหรอเกรงใจแย่
เมื่อคืนนอนที่ไหน
บนรถ
บนรถเหรอ ต้นโหรไล่คุณไปเหรอ ไม่มีทางเขาไม่ใช่คนแบบนั้น จะไล่คุณไปนอนบนรถได้ไง
อ๋อไม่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 ผมไปเองอะผมอะอยากจะนั่งโซฟาแก้ขัดไปก่อนแต่ว่ากลางคืนผมนอนดิ้นก็เลยกลัวจะไปรบกวนการพักผ่อนของเขาอะไม่ค่อยเหมาะใช่ไหมะ